มีหลบมีหลบ วิ่งให้คงจังหวะ มองไกลๆสิอย่ามองต่ำ มองเห็นที่ลงนะ เสื้อขาวนะวันเนี้ย เสื้อขาวจะหยุดทำไมเราวิ่งไปเรื่อยๆเสียงถือแส้ไว้ทำอะไรแตะหัวไหล่หน่อย เดินก้าวยาวหน่อยครับมาพะแนง3 รอบนะครับ3 รอบอย่าให้หมดแรง มองหาอะไรคะ มองหาน้ำหรือเปล่า แถวไหนมันมีหลุมตรงนั้นน่ะ น้องมุก อันนี้รถใครรถน้องแม็กก็เปล่า มาอะไร มีวาสนาสิบเวน จับมามีวาสนาลงมาด้วย พี่โน้ตกลับหลังเลี้ยว กลับหลังเลี้ยวขี่ตามนะครับขี่ตาม พี่เกตตามด้วย เปลี่ยนกันยกตัวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสเปอร์เบาๆใช้น่องก่อนใส่สเปอร์ให้มันเป็น นั่นไว้ก่อน เปิดเบาๆอย่าให้มีเสียงเปิดประตู ก้าวยาวไว้มัดมานำก้าวยาวไว้สเปอร์อย่าเพิ่งใช้ใช้น่องก่อน ดูท่าทางมาดูว่ามันตรงหรือยังก้าวยาวขึ้นนิดนึงน้องมุกดึงดิครับ น้องมุกดึงด้วยถ้าเกิดมันชนกัน ตรวจดูเครื่องไม้เรียบร้อย ดีก้าวยาวไว้มา พยับดำบีบน่องให้แรงขึ้นไม่ต้องใช้สเปอร์มาขี้แล้ว น้องมุกเปลี่ยนขาที่ลูก เบิ้ลอาน2 ครั้งมือไม่ไปโอเคถูกต้อง เสียอย่างเดียวน้ำหนักตัวไปข้างหน้า ทุกอย่างดีแล้วแก้ไขท่อนบนเนี่ยไม่ไปอย่างนี้กลับคืนมาโอเคนั่นแหละ ดีมาก